ส่งไมค์ให้ปันปันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ มื้อนี้แต่งตัวว่าสุภาพบันไดขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพราะมื้อนี้เขามีงานต่ออย่าลืมด้วยค่ะนะคะหมอลำวงใหญ่ของเฮาค่ะ อ่าหนึ่งบทเพลงแรกนะคะวอนพี่มีรักเดียวค่ะ ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อปันปันขอบคุณพี่น้องหาหมื่นคนสดๆค่ะที่เบิ่งเฮาในตอนนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดติดตามอยู่ตอนนี้กดติดตามมาด้วยค่ะ เพื่อเฮามีเลขเด็ดงวดหน้าอีก เอาผู้ใดหัวจักปันปันจริยาเพชรบ้านแพงนะคะขอเสียง เออมีหัวจักกันข้างหน้า วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวในโลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริงอย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน มา หัวใจนั้นผู้ใดทำบัตรขอสื่อยาใจขั้นมีใครก็ใครออกขายของก็ได้รับสวยถึงเหม็นมันแพงขายทั้งแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งลูกหล่อสิขอสวยเราไปสอนก่อนกลัว กลัวอายจะรักรวงกลัวดวงมีสมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอเอาพอกันค่ะ ละเมอลายขึ้นลายคำละเมอลายขึ้นลายคำระกำลายคำลายลาวฮักเขาเอาทอผู้ทอผ้านั่งหน้าเป็นตั้งยินตึงอยากกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งโซละเหมือนคนใกล้ตายขอ วอนพี่ชายฮักเดียวเด้อ เอาต่ออีกบทเพลงค่ะผู้ใดยกมือขึ้นก่อนหยาดเอวหวานๆขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งน้ำกันเด้อ เจ้า มา ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วง หลายปีที่พี่ไป เสียงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทยครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่น้อเป็นห่วงจังทำไมเงียบหายไปกับโลก สมไปนานไปนั่นคนนั้นมาแต่ปีก่อนบัดไปปีย้อนปีย้อนเป็นบ้านจากไทยหรือว่าอายสิไปเห็นสงครามทำให้จบชีวิตจังเป็นเลยเพราะใจเออ พี่ชายจะไป ส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลาไม่ลงเลย ไปอยู่เวทมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอยกับใคร เอาก่อนน้ำกันค่ะ เป็นต่อต่าง ต่อต่างเป็นอย่างน้อยจึงมาแปรมาคือแปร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 แม่นางไปตกทางอยู่ว่าทางใดรักไปเป็นฉันเลยแห่งสงครามนกเขาแล้ว พี่แก้มสกาวเดือนไม่มานะวันนี้ ไม่ได้พี่ชายจะไป ส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปโอกเวทมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอ่ยใครเอ่ย ตักคนเป็นจังไหนเนาะค่ะเลี้ยวเห็นคนทุกคนยอมกินตาตัง ตาตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปลมาแปลแปลแปล แปลแปลคนแย่เป็นนางไปตกข้างอยู่ว่าทางใดร้ายไปเป็นเฉลยแห่งสงครามนกเขาแล้ว ฝากปันปันจริยาเพชรบ้านแพงไว้ในใจด้วยนะคะ เฝ้านอนคอยที่บางแคแกมาแกแค่และที่นอนบางบาง เราเงินเดือนจะพาเดือนจากลงไปตำบักหุ่งที่บ้านนาของ เรา ผ้าผ้าห่มที่มาพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมที่มาแม่แม่แม่เรา พี่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาแต่น้องจะเหงาคนคนจะมากราบไป พี่คงมีคนประมาณแล้วนะจึงไม่มา คงมีคนประมาณ ถึงได้มาเอาไปได้อยู่บางแค่ไหนครั้งเรื่องที่รถปล่อยเดี๋ยวก็มีไฟก็นอนในบ้านอยู่บางแค่พอจะแฝงเดือนหายเงียบมามาเงียบบางแค่เลยผีแค่เป็นถึงหาผีละตายเนี่ยบ่ยัง เมื่อไม่รักสักนักทำไมไอ้นักในในในใจ แทบจะเป็นบ้าคลั่งหลอกกันจริงเพราะไว้สิ่งคนดัง หลอกกันเห็นยังมันได้ยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บางแคมันจำจำฉันรถแน่รอตั้งหลายสัปดาห์ เพื่อนักน้องจะกลับเลิกน้องคา ตายแล้วนะจึงเงียบใจ ง่อยเหงา มา บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้า บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์หรือเสาร์ธันวาเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่หรือเสาร์ได้ยินขึ้นนั้นหรือละตัวน้องพอเสาร์ตายเอาเรื่องมาบอกได้บอกความเรื่องว่าเขาขี้กัน เสียแห้งร่วมทางสิเมื่อบาน สิเมื่อ บานเออ ละนะ ฝากปันปันจริยาเพชรบ้านแพงด้วยเด้อ
สวดสวดครับพี่น้องครับ น้องปันปันจริยาศิลปินคุณภาพจากสาวน้อยเพชรแพงอีกหนึ่งท่านน้องก้อยบ่ได้มาเนาะน้องก้อยพระเอกวัดนะครับอันนี้ผู้ใดมากันนะครับหวังว่าคงเอาเอาวงไงมาเนาะงวดหน้าถือจักล้านหนึ่งขึ้นเด้อ นะครับ เออสิเอาวงสาวน้อยเพชรแพงมาเล่นให้ฟรีเลย นะครับมือแรกไปพ่อกันเด้อ เพิ่นยังถามอยู่ว่ามือแรกเล่นอยู่ไสมือแรกเล่นอยู่ไส เออบ้านดอนไม้งามตำบลบ้านหมี ตำบลหนองหมี หนองหมี ผมก็สิไปแล้วมือแรกสิมันคือกันนะหมีหน่อยหรือหมีใหญ่สิไปพิสูจน์กันนั่นกันละตำบลเนี่ย ตำบลหนองหมี อำเภอราศีครับ